เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่เฟี้ยวก็จะมาเล่นปากัวใน Mini World map สายรุ้ง rainbow เห็นทุกคนบอกว่าช่วงนี้พี่เฟี้ยวไม่ค่อยเล่นปากกัวเลยก็เลยมาเล่นให้น้องๆดูฮ่าฮ่าฮ่าถามว่าทำไมวันนี้พี่เฟี้ยวต้องมาเล่นคนเดียวด้วย <laughs> รู้ไหมทุกคนเป็นเพราะอะไร <laughs> พอดีว่าแฟนพี่อะเป็นประจำเดือน ประจำเดือนโอ้ตอนนี้พี่ก็ต้องเลยมาอัดคลิปคนเดียวใน map Rainbow แต่ไม่เป็นไรในเมื่อว่าพี่มาอัดคนเดียวพี่ก็จะมาโชว์ฝีมือขั้นเทพที่ไม่เหมือนใคร เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเล่น map ปากัวกัน ใน map 50 ด่าน rainbow สายรุ้งไอเล let's go ไปละจังหวะนี้พี่จะไม่พลาดพี่จะไม่ตกเลยแม้สักก้าวเดียวฟังจากปากพี่ไว้นะทุกคนพี่นี่ฝีมือนี่ระดับปากัวระดับโลก จังหวะนี้พี่จะไม่พลาดพี่จะไม่ตกเลยแม้สักก้าวเดียวฟังจากปากพี่ไว้นะทุกคน เอ้ยเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะไม่ดีพี่ไม่ได้ล่วงไปจริงอ่ะเมื่อกี้นะพี่อ่ะตรงใจตกเอาหาเฉยๆจริงๆนะทุกคนเอาไว้ว่าเงินเรื่องแค่นี้พี่จะมาตกไม่ได้หรอกจริงปะโอ้ ระดับปากัวของพี่เนี่ยสบายบือสบือเบื่อเลยจริงๆเฮ้ยด่านที่4แบบ easy โอ้โหเอาละต่อไปเราจะไปด่านที่5แบบชิวๆชึบต่อไปด่านที่6อ๋อ บอกแล้วระดับพี่นี่มันโปรอะไรครับโปร pro player ใช่เอาล่ะกระโดดแบบชิวๆด่านที่7ว่าด่านนี้คือแบบว่า easy มากๆโอ้ลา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 โอ้โหบอกเลยว่าฝีมือระดับขั้นเทพ อะจึ๊บ ปีนไปแล้วก็เดิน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 แล้วต้องเดินอะจึ๊บด่านที่7อะ เดี๋ยวนะ ด่านที่7ทำไมเป็นด่านรูปด่านที่9ทำไมเป็นรูปนี้วะ ไปละช่างเถอะกระโดดจึ๊บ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  เอาละทุกคนคิดว่า ทำไมทุกเรามันเดินช้าจังวะเฮ้ย เริ่มกินเจ้านี่มันคือไก่พิเศษที่ทำให้พวกเราวิ่งเร็วได้กินเลยงอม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 เอาล่ะตอนนี้เราก็วิ่งเร็วแล้วแบบเดอะแฟตยอ ไปเลย โดดดึงดึงดึงชึบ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 น่าสุดยอดไปเลยงั้นไปเราไปกันต่อชึบ ชึบชึบชึบ ชึบถ้าหมายความรู้สึกจริงๆนะพี่รู้สึกว่าทำไมมันด่ามันง่ายแปลกๆหรือว่าด่านนี้มันระดับป.1 ที่เขาต้องเล่นกันฝีมือระดับป.1 แต่พี่นี่ระดับนี่เลยป.เอก พี่นี่ปริญญาเอกนะครับทุกคนฝีมือนี่พี่ขั้นเทพด่านไหนก็มาเถอะหนาปากูแบบนี้ ชึบนี่ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบอาฮะ อาฮะ โอ้ชิวชิวระดับพี่นี่บอกแล้วว่าไม่เคยล่วงไม่เคยตกบอกเลย เนี่ยก็เป็นเพราะอย่างเงี้ยโอ้โหไม่น่าโม้เลยโอ้โห ทางไหนนะงงหมดแล้วเนี่ยโอเคด่านฝั่งนี้อ่ะเชิบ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  นี่ไงนี่ไงโอ้โห อย่าโม้ถ้าโม้นี่ล่วงแน่นอนอ๋อ ด่านดอกไอ้เรียกว่าอะไรนะมันเรียกว่า เครื่องหมาย ดอกจันใช่เครื่องหมายดอกจันเท่ากับเลข9นี่เอง โอเคไป ด่านที่20แบบเชลเชล โอ้ยด่านแบบนี้พี่เล่นแบบชิลๆแบบกินน้ำ กินกาแฟแบบจิบกาแฟแบบชิลๆเลยจริงป่ะล่ะเอาจึ๊บเฮ้ยโอ้โหโอ้ยเสียวนะเอาจริงๆก็เสียวมันขนาดนั้นเนี่ยความรู้สึกอ่ะเฮ้ยมันไทยมรณะ โอ้ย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 เอาจบโอ้ยเสียวเสียวเสียวโอ้ยเสียวโอ้ยนี่ไงกระโดดไปแล้วปุ๊บนี่ไงโอ้โหด่านแลมโบอุ้ย มันอุ้ยมันรู้สึกมันสูงสูงนะทุกคนที่รู้สึกแบบเฮ้หรือเปล่าอ่ะมันเสียวเสียวแบบชอบกลชอบกลนะทุกคน อย่าไปดูอะไรอ่ะสูงก็สูงโอ้ยมันต้องสูงอีกใช่ มาแค่ไหนวะเนี่ยชึบชึบชึบโอ้โหโอ้โห อย่าบอกนะว่าเราต้องไปตรงนั้นจริงๆอ่ะ โอ้ยตายเถอะ ชีวิตนี้มีแต่โศกเศร้า เศร้าจริงๆเลยเอาล่ะอะชึบ อะชึบ อะชึบนะ ด่านที่27โอ้ยเลื่อนโอ้โห จึบจึบนี่ไงไม่พลาดไม่พลาดบอกแล้วว่าด่านนี้พี่จะไม่ล่วงพี่จะไม่พลาด เอาละ ด่านเขาวงกตทุกคน มันใช่เขาวงกตจริงหรือเปล่าอะเชิบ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 อ้าวผ่านแล้ว ฮะมันไม่ได้ด่านเขาวงกตหรอกเนาะมันคือด่านเดินปกติอะนะสลับเราอะเขาวงกตไม่มีอยู่จริงเพราะเรานี่เก่งเรื่อง จากที่ด่านแบบพี่เป็นคนที่สร้างเขาวงกตขึ้นมาเองด่านเขาวงกตไหนก็มาเถอะครับเอ้ยเดี๋ยวโมอีกเอ้ยเดี๋ยวโมอีกเดี๋ยวล่วงอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากล่วงล่วงล่วงแล้วมันไม่หล่อไม่เท่ไม่แบบจ้าบแบบไม่จ้าบไม่จ้าบโอ้โหสูงเว้ยสูงเว้ย สูงจริงๆเอาล่ะ ไปกันเถอะ เฮ้ย ด่านกระจก มันจะแตกไหมเนี่ย เสียวเสียวโอ้ยเสียวจริงๆทุกคนเสียวไหมอ่ะอะจึบโอเคเก๊ ผ่านแล้ว โอเคไปกันต่อจึบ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 โอ้โห easy ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้อะนะเดี๋ยวพี่เฟียจะทิ้งไว้ใต้ description และการเหลือใต้คลิปนั่นเองอะเนาะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะเพราะด่านเนี้ยมันง่ายมากสำหรับคนที่ฝึกปากัวครั้งแรกอะนะ แต่สำหรับพี่นี่นะสำหรับพี่นี่คือง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกพี่คิดว่าปอกกล้วยยังยากกว่ากินอีกแต่ตอนนี้กระโดดก่อนเดี๋ยวเพิ่งโบ๊ะถ้าโม้เมื่อไหร่เดี๋ยวล่วงตกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากตก โอ้แต่มันสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะความรู้สึกอะนะ จึบ จึบจึบนี่ไงจึบอ๋อ easy แบบง่ายง่ายมากเอาจริงๆพี่ว่าจะชวนแฟนพี่มาเล่นด้วยนะแต่ว่าแฟนพี่รู้สึกว่าเป็นเมนนะ เป็นประจำเดือนนะบอกเลยการเป็นประจำเดือนจะปวดท้องมากมากแบบปวดแบบ ปวดท้องจังเลยอ่ะจะเป็นแบบนี้อ่ะนะแต่ไม่เป็นไรพี่อ่ะจะสานฝันกับเมียพี่เองจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาละเอาไปแต่ตอนนี้คือพี่กลัวว่าพี่จะไม่ได้ฝัน ฝันให้เมียพี่แต่พี่ว่าจะขึ้นสวรรค์มากกว่าตอนนี้โอ้ยเสียวโว้ยเสียวโว้ยโอ้ยโอเคด่าอะไรเอาจึ๊บ เอาจึ๊บโอเคโอเคเอาจึ๊บเอ้ยเบรกเบรกเบรกเอ้ยไปอีกโอเคเบรกเลี้ยวเบรกเลี้ยวโอเคโอเคชึบ ชึบโอ้ฮะ ฮะ มันคือด่านเลเซอร์เหรอ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เอาละ เรากินเพิ่มพลังอุลตร้า กินเลยย่อย่อ ไปละไปกันได้เลย ชึบ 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 ไปกันโอ้ยังมีอีกเหรอโอเคชึบชึบชึบ ชึบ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  ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกทุก จะกระโดดทำไม ทุกคนครับอย่าโม้นะถ้าโม้จะล่วง ไม่ที่หลังไม่โม้แล้วที่โม้ที่ไรเนี่ยก็ล่วงตลอดเบิบโอ้ยเสียวเสียว เบิบเบิบเบิบ โอ้โห โอ้ย เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ในที่สุดเราก็ถึงเส้นชัยสักที เส้นชัยเส้นชัย เอาละไปได้ชึบเอา รอก่อนรอก่อน ขนมหวานอยู่ข้างหน้า ไปกันเถอะชึบ โอเคชึบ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 เฮ้ยเส้นชัยรอเราอยู่ ทุกคนสิ่งที่เราพยายามมาเราก็จะสำเร็จอ่ะ ล่วงบ่อยจนทุกคนคิดว่าพี่แกล้งล่วงเองแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ยมันไม่ใช่ได้แกล้งล่วงแต่คือประมาณว่า มันได้ใจแล้วไงเอาจริงๆคือปกติที่ผ่านมาเล่นยากๆมาทั้งนั้นแต่พอมาเล่นง่ายๆมันก็เลยประมาทแต่เราอะนะผ่านด่านแล้วในกล่องมีอะไรอะเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยปีกนางฟ้าของเรา เราจะบินได้ งานเอาไปว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เฟี้ยวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ลางไม่ดีอีกแล้ว